เส้นสานพลาสติกสวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตสีของเส้นพลาสติกกันนะคะ อันนี้ล็อตที่สามนะคะของเดือนนี้นะคะ ก็จะได้ของมาประมาณนี้นะคะ ได้มาได้มาเท่านี้นะคะ ตอนนี้นะคะ จะพามาดูกันนะคะว่าวันนี้มีสีอะไรบ้างนะคะ มีอุปกรณ์ด้วยนะคะ ก็จะมีหูกระเป๋านะคะ แล้วก็ตุ๊กตาติดกระเป๋านะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีมิ้นท์เข้มนะคะ ที่อยู่ด้านล่างสุดตัวนี้นะคะตัวมิ้นท์เข้มนะคะ สีแดงสดนะคะ สี ม่วงนะคะ สีขาวใส สีขาวขุ่นนะคะ แล้วก็สีหวาย เป็นสีหวาย อันนี้จะเป็นสีน้ำเงินใสนะคะ จะมีน้ำเงินใสกับน้ำเงินขุ่นนะคะ อันนี้จะเป็นสีเหลือง แล้วก็สีบานเย็นนะคะ สีฟ้า อันนี้จะเป็นสีฟ้ากลางนะคะ ส่วนนี้จะเป็นสีหวายนะคะ สีหวาย อันนี้จะเป็นสีสนิมนะคะ ไม่ใช่สีหวายเนาะตัวนี้ อันนี้เป็นสีสนิมนะคะ จะเข้มกว่าสีหวายขึ้นมานิดนึงนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นสีหวายนะคะ แล้วก็เป็นสีน้ำตาลนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีเทานะคะ บางคนก็จะเรียกว่าสีบอลบอลเงินนั่นเองนะคะ บอลเงินหรือสีเทานั่นเองนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นน้ำเงินนะคะ น้ำเงินขุ่นนะคะ จะมีน้ำเงินขุ่นกับน้ำเงินใสนะคะ ก็จะมีความแตกต่างกัน น้ำเงินใสก็จะออกเงาเงาหน่อยนะคะ ก็จะออกใสๆ อันนี้จะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็ชมพูนะคะ ตัวนี้จะเป็นชมพูสดนะคะ ชมพูหนึ่งหนึ่ง แล้วก็ชมพูอ่อนนะคะ ชมพูพาสเทลนะคะ จะเป็นชมพูศูนย์หนึ่งนะคะอันนี้จะเป็นสีฟ้าอ่อนนะคะ ถ้าโทนสีพาสเทลก็จะเป็นโทนสีอ่อนๆแบบนี้นะคะ สีชมพูอ่อน สีฟ้าอ่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีชาเขียวนะคะ ตัวนี้สีชาเขียวนะคะ ก็จะออกประมาณนี้นะคะ สวยงาม สีส้มนะคะ นี่ อันนี้คือ สิบสอง มิลนะคะ ที่ได้มาในล็อตนี้ในรอบนี้นะคะ ส่วน หก มิลก็จะมีสีขาว สีดำ แล้วก็สีน้ำตาลนะคะ ที่ได้ของมารอบนี้เนาะ อันนี้จะเป็นรอบอ่าสุดท้ายของเดือนนี้นะคะ เพราะว่า ของก็สั่งไปเยอะแต่ได้มาประมาณนี้นะคะ เท่านี้ เพราะว่าของก็ยังขาดอยู่นะคะ ยังได้ของมาไม่ครบสักรอบนึงเลยนะคะ แล้วก็รอบหน้าก็จะมีสามเลนพิมพ์ลายสองเลนด้วยนะคะ รอบหน้านะคะ ไม่รู้ว่าจะได้มา ช่วงไหนนะคะ ก็น่าจะเป็นช่วงต้นเดือน อ่า กุมภานะคะ ต้นเดือนกุมภาน่าจะช่วงวันที่หกที่เจ็ดนะคะหกเจ็ดกุมภาน่าน่าจะมาอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวค่อยมาดูกันพิมพ์ลายนะคะ อันนี้ก็จะมีตัวตุ๊กตาติดกระเป๋าด้วยนะคะ รอบนี้นะคะ ของมาพร้อมกันเลยนะคะ ตุ๊กตาติดกระเป๋านี่ ก็จะสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ตุ๊กตาน้องแบลนะคะ ตัวละยี่สิบห้าบาทนะคะ นี่ นี่นะคะ พูดผิดนะคะ ตัวละยี่สิบบาท นี่เลยนะคะ รอบนี้ก็จะมีแบบพวกคิตตี้พวกตุ๊กตาแบบนี้มาด้วยนะคะ ก็จะมีแบบคิตตี้ด้วย มีผู้มีผู้ได้มาตัวเดียวนะคะ ได้มาตัวนี้ตัวเดียวนะคะ อ่ามีผู้ก็จะมีมีหลายแบบอยู่นะคะ แต่ว่าหมดนะคะ ของหมดได้มาแค่นี้นะคะ มีผู้ก็จะมีได้มาแบบเดียว ก็จะมีคิตตี้มีไอ้นี่ด้วยนะคะ น้องแบลนะคะ ตัวละยี่สิบบาทนะคะ สนใจทักได้ อันนี้จะเป็นแบบไม่มีกาวนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจเอาไปติดก็จะเป็นต้องใช้ปืนกาวนะคะ ต้องมีปืนกาวเนาะติดนะคะ ติดกระเป๋าต้องมีปืนกาวด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตุ๊กตาติดกระเป๋านะคะสำหรับหูกระเป๋าก็มีนะคะ อันนี้จะเป็นหูบัวนะคะ ไว้สำหรับติด เป็นหูกระเป๋าเนาะ จะให้เอาตัวอย่างให้ดูนะคะ อันนี้ก็คือจะใส่หูบัวนะคะ หูบัวมีคาดกลางชุดละหกสิบบาทนะคะ ติดใส่กระเป๋าแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้เราก็จะมีผ้าด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผ้าผ้าผูกหูกระเป๋านะคะนี่ ผ้าก็จะเป็นคู่นะคะ คู่ละสามสิบห้าบาทนะคะ ผ้าพันหูกระเป๋าของเราก็มีนะคะ ถ้าใครสนใจก็ทักมาได้นะคะสำหรับช่องทางการติดต่อก็เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ห้า สาม สอง สาม หนึ่ง หก นะคะ อ่ะ ฟังใหม่อีกรอบนึงนะคะสำหรับเบอร์โทรติดต่อนะคะ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ห้า สาม สอง สาม หนึ่ง หก นะคะ ตุ๊กตานะคะ ผ้าพันหูกระเป๋านะคะ หูสำเร็จนะคะ ชุดนี้หกสิบบาทนะคะ สีก็จะมีตามนี้เลยค่ะ นี่ หูกระเป๋านะคะ เป็นหูบัวนะคะ ถ้าใครอยากสั่งชุดนี้ก็เรียกได้นะคะ หูบัว หูบัวมีคาดกลางนะคะ ตัวนี้นะคะ จะมีหูบัวมีคาดกลางนะคะ ชุดละหกสิบบาทนะคะ มีอุปกรณ์ให้ในถุงเรียบร้อยเลยนะคะ พร้อมครบเซตนะคะ กระดุมอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหูแฟชั่นนะคะ อันนี้ก็จะยาวขึ้นมาหน่อยนะคะ อันนี้ความยาวห้าสิบเซนติเมตรนะคะ คู่ชุดละเจ็ดสิบบาทนะคะ มีอุปกรณ์ให้ในถุงเรียบร้อยเหมือนกัน สำหรับสีหวานนะคะ ของไซส์ห้าสิบเซนก็จะเหลือแค่นี้นะคะ นี่มีสีละหนึ่งคู่นะคะ ในตอนนี้นะคะ ส่วนส่วนสีทึบก็มีหลายคู่นะคะ แต่ว่าสีหวานตอนนี้ก็จะเหลือแค่นี้นะคะ สีละหนึ่งคู่ตามนี้เลยนะคะ นี่หูบัว ถ้าใส่ออกมาแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ สวยงาม ให้ดูอีกใบหนึ่ง คู่กัน ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ หูบัวใส่หูบัวก็จะออกมาสวยดูสวยดูทันสมัยขึ้นนะคะ ก็จะมีผ้าพันหูกระเป๋านะคะ ผ้าพันหูกระเป๋านี่เป็นคู่นะคะ คู่ละสามสิบห้าบาทนะคะ ผ้าพันหูกระเป๋า ถ้าใครสนใจก็ทักมาได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเส้นพลาสติกนะคะ เส้นพลาสติกนี่ก็ขนาดสิบสองมิลนะคะ กิโลละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ หนึ่งกิโลสามารถรวมได้สามสีนะคะ หนึ่งกิโลรวมได้สามสี กิโลละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ แต่ว่าทางร้านไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะ ต้องโอนก่อนนะคะ ขอลูกค้าที่โอนก่อนได้นะคะ เพราะว่าทางร้านไม่ได้ทำระบบเก็บเงินปลายทางกับขนส่ง ถ้าลูกค้าสั่งของก็ต้องโอนก่อนนะคะ โอนโอนวันนี้ก็ ถ้าก่อนเที่ยงก็ส่งของให้วันนี้เลยอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าโอนหลังเที่ยงก็ส่งของให้เป็นพรุ่งนี้อย่างเงี้ยค่ะ อุปกรณ์นะคะ อย่างอื่นก็มีนะคะ ขนฟุ้งฟิ้งนะคะ กระดุมติดหูกระเป๋านะคะ จะเป็นแม่เหล็ก จะเป็นสแนป ชุดครอบตอกนี้มีหมดเลยนะคะ สนใจตัวไหนก็สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ กดกระดิ่ง กด subscribe นะคะ ให้ด้วยนะคะ นี่ สนใจเป็นตัวไหนก็ทักทายกันเข้ามาได้นะคะ แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ แอดไลน์ตามเบอร์โทรศัพท์นะคะ แล้วก็ช่องทางอีกช่องทางหนึ่งก็คือ Facebook นะคะ Facebook ตะกร้าสานบ้านนาทักกันมาได้เลยนะคะ ขอบคุณมากที่เข้ามาชมจนจบคลิปสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ